สวัสดีครับ วันนี้รับตัว D-Max เครื่อง Direct 2500 Turbo นะครับ เป็นปี 48 หรือว่าปี 04 เครื่อง Direct ตอนเดียวนะฮะ เครื่องดีมากครับ แต่สีสันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ คันนี้ผมขายราคา 89,000 นะครับ สินสอด 89,000 นะฮะ บอดี้ได้บางอยู่นะฮะ แต่ว่าเจ้าของชอบพวกสติ๊กเกอร์โน่นนี่นั่น แต่ว่ารถเนี่ยได้เครื่องเกียร์คัสซี เครื่องเงียบๆเลยครับ ภาษี 69 แอร์เย็นฉ่ำนะฮะภายในสมบูรณ์ครับเบาะเบอะไม่มีขาด แต่ว่าเจ้าของ <laughs> พ่นสีนิดนึงนะ ถ้าเอาไปใช้งานไม่ต้องซีเรียสนะ ผมบอกเลยคันนี้ได้เครื่องเกียร์ราคาหลักหมื่นนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำแผงประตูอะไรอยู่ครบกระจกสมบูรณ์นี่นะฮะ เดี๋ยวดูให้ดูเครื่องครับ ดูคัสซีดูคัสซีก่อน คัสซีไม่มีผุไม่มีรามมาฮะคัสซีสวยมาก นี่ แต่ผมชอบเสียงเครื่องมากเลย เครื่องเขานิ่มมากเลย เล่มเอกสารครบครับ ภาษี 69 ปีหน้าเลยนะฮะ รถได้หน้าเดิมท้ายเดิมนะฮะ ไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะฮะดูเครื่องครับ ผมเพิ่งรับเข้าวันนี้นะฮะ เพิ่งมายังไม่ถึงบ้านเลย นี่ แก้มซ้ายขวาเดิม ฝากระโปรงไม่เคยถอดครับนี่ครับฝากระโปรงไม่เคยถอดนะฮะ แก้มเดิมอะไรเดิมหมดเลยคานหน้าเดิมนะฮะคานหน้าเดิมแต่เป็นพวงมาลัยพวงมาลัยธรรมดานะฮะ แต่ว่าไม่หนักอะไรก็ใช้ได้ปกติ เครื่องดีมากครับ เครื่องไม่เคยแกะไม่เคยยกนะฮะ ดูได้เลย ไม่มีรอยยก ไม่มีรอยฝากระโปรงไม่มีรอยถอดนะ เครื่องดีมาก อ่ะขับมาร้อนๆครับ ขับมาร้อนๆดึงให้ดูเลย เครื่องดีมากเลยนะครับคันนี้ให้เอาไปใช้นะฮะ ให้เอาไปใช้ 89,000 โอ้ หายากครับ ฝากระโปรงเดิมฮะ ผมไม่อยากขายแพงครับ เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอีกก็เอาตามนี้ไปเลยครับ ยังไม่ถึงบ้าน ขายให้ดูเลย แต่ confirm รับประกันว่าขับดีแน่นอนนะ รถไม่ได้เป็นอะไรนะ แต่ว่าเพียงแต่ว่า body มันเจ้าของเขาสีสเปรย์ฮะ แกฉีดไปเรื่อยเลย แต่ว่าสมบูรณ์นะ สมบูรณ์นะ ภายในเบาะไม่มีขาดนะ แต่แก <laughs> คนแก่เนาะเข้าใจต้องเข้าใจแกฉีดไปทั่วเลย สีเดิมฮะเนี่ยดู ที่จริงไม่มีผุไม่มีอะไรเลย เนี่ยมีชุด เพลงวิทยุให้ฟังด้วย นี่ เนี่ยฮะรถไม่มีผุนะเนี่ยฮะอันนี้ขี้ฝุ่นเด้อ ราคาด่วนๆเลยราคานี้ราคาแบ่งไปใช้นะฮะผมไม่ได้บวกอะไรเพิ่ม มากมายแค่น้ำมันค่าน้ำมันแค่นั้นเน้นไปไวฮะ เน้นไปไวช่วงเศรษฐกิจไม่ดี แอร์เย็นฉ่ำเลยหนาวเลย เกียร์แน่นชิดคัดจงคัดซีสวย คัดซีไม่มีผุเด้อคัดซีใหญ่ด้วย นะครับ คัดซีใหญ่ด้วย ได้ liner ให้ด้วยนะ มี liner ก็สีสันก็ไม่ได้น่าเกลียดเนาะแต่ว่า คือพอไปฉีด สีสเปรย์อะไรเงี้ยมันก็ดูไม่สวย ฝาท้ายเดิม ได้หน้าเดิมท้ายเดิมแน่นอนรับประกันเลยคันนี้ นะ เนี่ยอาร์คเดิมอะไรเดิมหมดเลย โอ้89,000ใช้ไปเถอะ89,000งดต่อนะฮะ งดต่อเครื่องสุดยอดเลยบอกตรงๆเครื่องสุดยอด เนี่ยเครื่องสวยมากนี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างนะ ยังไม่ได้ล้างที่ฝุ่นนะ ล้างที่ฝุ่นออกเนี่ยสุดยอด ไฟเฟยติดครบภาษีก็ มีนา69นะฮะ รถไม่มีชนมาแน่นอนเม็ดองเม็ดอาร์ต สวยเลยแหละ นี่เม็ดอาร์คเดิมเสาเดิมอาร์คเดิม นี่ เอาไปเลยครับ89,000งดต่อ งดต่องดต่อ 0931372932 0931372932 ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ฮะ เบอร์ไลน์ก็เบอร์นี้ มาเอาไป สะกิดนิดเดียวฮะชึ่งเลย แก้มเดิมแน่นอนครับแก้มไม่เคยถอด สวยฮะคันนี้บอกเลย โอเคครับ 0931372932 0931372932 บอดี้ได้บางนะแต่ว่าสีมี ประตูเนี่ยมันมีซีดแกก็ไปทำมาประตูเดิมแน่นอนครับ แก้มเดิมอะไรเดิมหมดเลย ก็บอกแล้วว่าคันนี้แบ่งเอาไปใช้นะฮะ เครื่องนี้แน่นอน โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ